I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฮาร์วีย์ เอเลียตตอบกลับแฟนบอลปีศาจแดงแบบสุดแสบหลังมาแช่งให้เขาเดินไม่ได้ ฮาร์วีย์ เอเลียตนะครับสตาร์ดาวรุ่งในวัย 18 ปีของลิเวอร์พูลตกเป็นประเด็นร้อนบนโลกโซเชียลอีกครั้งนะครับหลังเพิ่งเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้าไปเมื่อวานนี้ที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษโดยหลังการผ่าตัดสำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วนั้นนะครับฮาร์วีย์ เอเลียตก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จใหม่ๆและอยู่บนเตียงผู้ป่วยที่โรงพยาบาลลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเองแต่จากนั้นก็มีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อมีแฟนบอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์รายหนึ่งเข้ามาโพสต์แช่งให้เขาเดินไม่ได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งนั่นทำให้ฮาร์วีย์ เอเลียตอดทนไม่ไหวที่จะต้องตอบกลับแฟนบอลปีศาจแดงรายนี้ไปแบบสุดแสบโดยจุดเริ่มต้นมีอยู่ว่าหลังจากฮาร์วีย์ เอเลียตได้โพสต์ภาพของตัวเองผ่าตัดเสร็จสิ้นแล้วนั้นนะครับทำให้มีแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งนำภาพของฮาร์วีย์ เอเลียตไปลงบน TikTok นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันยอดฮิตพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าขอให้หายเร็วๆจากนั้นไม่นานก็มีแฟนบอลแมนยูรายหนึ่งมาคอมเมนต์ในคลิปบน TikTok นะครับว่าคุณจะเดินแบบปกติไม่ได้อีกแล้วและหลังจากที่ฮาร์วีย์ เอเลียตได้เห็นคอมเมนต์นี้เจ้าตัวก็ตอบกลับไปในทันทีนะครับว่าคุณบ้าหรือเปล่าขาของผมคู่นี้เคยชูถ้วยมามากกว่าที่คุณเคยได้แชมป์ในช่วง 8 ปีที่ผ่านมาเสียอีกโดยหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากต่างเข้ามากดไลค์และชอบใจกันยกใหญ่กับการตอบกลับคอมเมนต์ของฮาร์วีย์ เอเลียตในครั้งนี้เป็นอย่างมากแต่ถึงนั้นก็มีแฟนบอลแมนเชสเตอร์อีกคนหนึ่งนะครับเข้ามาตอบกลับคำถามในโพสต์นี้เช่นเดียวกันว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าฮาร์วีย์ เอเลียตน่าจะคำนวณผิดหรือไม่เก่งเรื่องตัวเลขนั่นเพราะจริงๆแล้วแมนเชสเตอร์เคยคว้าแชมป์ได้4ถ้วยเท่ากับลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ปี 2013 หรือย้อนกลับไป 8 ปีตามที่ฮาร์วีย์ เอเลียตกล่าวอ้างโดยทีมปีศาจแดงคว้าแชมป์เอฟเอคัพและคอมมูนิตี้ชิลด์ในปี 2016 และจากนั้นโชเซ่ มูรินโญ่ก็พาทีมคว้าแชมป์ EFL คัพหรือลีกคัพในปี 2017 รวมไปถึงถ้วยแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกในปี 2017 และเกือบที่จะคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้อีกครั้งเมื่อกันที่แล้วแต่พลาดท่าพ่ายกับเบียร์เรียลในนัดชิงชนะเลิศไปอย่างน่าเสียดายส่วนทางด้านแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งก็ออกมาแย้งว่าถ้าหากทีมของคุณนับถ้วยแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ที่มีการแข่งขันเพียงแค่2ทีมที่ตัดสินในการแพ้ชนะในนัดเดียวว่าเป็นการคว้าแชมป์อันยิ่งใหญ่ของพวกคุณแล้วแล้วก็พวกเราก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วล่ะเพราะการคว้าแชมป์ที่แท้จริงก็คือทีมสามารถฝ่าฟันจากคู่แข่งหลายทีมจนยืนหยัดเป็นผู้ชนะได้ในท้ายที่สุดไม่ใช่การจับเอาคู่ทีมแชมป์ลีกกับแชมป์เอฟเอคัพมาแข่งขันกันแบบเกมการกุศลก่อนที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่จะเริ่มต้นขึ้นแบบนี้และแม้ว่าฮาร์วีย์ เอเลียตจะตอบกลับแฟนบอลรายนั้นกลับไปแบบเจ็บแสบจนหนีไปแทบไม่ทันแล้วนะครับเจ้าตัวก็ยังได้กลับมาโพสต์อีกครั้งนะครับว่า ตอนนี้ตัวของเขานั้นกำลังเข้าสู่เส้นทางการฟื้นฟูและใส่เนื้อร้องเพลง You Will Never Walk Alone ของลิเวอร์พูลลงไปในคลิป TikTok นี้ด้วยนะฮะซึ่งมันแสดงเห็นว่าเขาไม่ได้สนใจคำพูดของใครๆอีกต่อไปแล้วและจะมุ่งมั่นที่จะรักษาตัวเองและกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดเพื่อตอบแทนแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ยืนอยู่ข้างเขามาโดยตลอดและสำหรับแฟนบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนสโมสรใดก็ตามก็ไม่ควรโพสต์ข้อความที่ดูถูกคนที่บาดเจ็บแบบนี้ในทุกกรณีนะครับเพราะถือได้ว่าเป็นการกระทำที่น่ารังเกียจและไม่มีน้ำใจนักกีฬาอย่างแรงเลยนะครับก็อย่าหาเหตุจักเถื่อครับไปหาบอกให้เขาย่างบ่ได้โอ้ยจังสิก็คิดได้เนาะ ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงิน 10 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวฟรังก์เคสซี่เข้าสู่ทีมช่วงตลาดหน้าหนาวในทันทีโดยไม่ต้องรอให้นักเตะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ เพราะคู่แข่งมารอต่อคิวเพียบสโมสรลิเวอร์พูลครับที่เพิ่งเปิดสนามแอนฟิลด์ปราบเอซีมิลานคู่แข่งจากอิตาลีลงแบบสุดตื่นเต้นด้วยสกอร์ 3-2 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยนักข่าวชาวอิตาลีรายหนึ่งที่ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าในดีลของฟรังก์เคซี่สตาร์ดังชาวไอวอรี่โคสต์หลังจากที่มีการพูดคุยเป็นการส่วนตัวกับนักเตะรายนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและในช่วงก่อนหน้านี้และน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับลิเวอร์พูลโดยกองกลางในวัย 24 ปีนะครับรายนี้ถือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์สูงมากที่สุดในลีกกัลโชเซเรียอิตาลีและได้การยกย่องว่าเป็นถึงในกองกลางชั้นยอดของลีกแห่งนี้ และนี่ถือเป็นการเล่นสมบัติฟุตบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของเอซีมิลานหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานจากการแข่งขันรายการนี้หลายปีและความสามารถของฟรังก์เคซี่ก็ถือได้ว่าเป็นของจริงและเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพสูงสุดของลิเวอร์พูลในเวลานี้ไปแล้วแต่ที่นั้นก็มีข่าวออกมาว่าสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์บาร์เซโลนาและเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงต่างก็ต้องการที่จะเซ็นสัญญานักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมแบบฟรีค่าตัวในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะทางสโมสรเอซีมิลานได้ยื่นสัญญาฉบับใหม่กับทางฟรองก์เคซี่พิจารณาแล้วโดยมอบค่าเหนื่อยจำนวน 5.5 ล้านยูโร หรือ 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับฟรองก์เคซี่พร้อมกับโบนัสให้กับเขาแต่ทางฟรองก์เคซี่ก็ได้แจ้งกลับมาว่าตัวของเขานั้นต้องการค่าเหนื่อย 7 ล้านยูโรต่อปีหรือประมาณ 115,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีการตอบกลับใดๆกลับมาจากทางสโมสรเอซีมิลานต้นสังกัดของเขาและหลังจากการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาดูเหมือนว่าทางเอซีมิลานกำลังจะยอมแพ้ในการตัดสินใจใหม่ในครั้งนี้และมีความคิดที่จะปล่อยตัวของฟรองก์เคซี่ออกจากทีมในทันทีในช่วงตลาดเดือนมกราคมก่อนที่จะเสียแบบฟรีๆโดยทางด้านเพนส์แพนเดนนะครับบรรณาธิการข่าวฟุตบอลอิตาลีก็ได้กล่าวกับลิเวอร์พูลเอโคโดยระบุว่าสโมสรเอซีมิลานกำลังพิจารณาขายฟรองก์เคซี่ออกจากทีมในทันทีในช่วงตลาดในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้แม้ว่าพวกเขาเพิ่งจะเสียเจอร์จิ ดอนลานูมาและฮาคานชลาโนกูที่เพิ่งย้ายไปสู่อินเตอร์มิลานหมาดๆแต่การที่ทีมจะต้องเสียฟรองก์เคซี่ไปอีกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะนักเตะไม่ยอมต่อสัญญาใหม่กับทางสโมสรและบังคับให้ทีมต้องขายเขาออกจากทีมไปในราคาที่สุดถูก โดยสายข่าวรายงานยังรายงานต่อไปนะครับว่าทางสโมสรเอซีมิลานก็พร้อมที่จะปล่อยตัวฟรองก์ เคสซี่ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ในทันทีถ้าหากได้ค่าตัวจำนวน 10 ล้านปอนด์และตามแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระบุว่าลิเวอร์พูลยินดีที่จะจ่ายเงินจำนวน 10 ล้านปอนด์ให้กับทางเอซีมิลานเช่นเดียวกันเพื่อคว้าตัวฟรองก์ เคสซี่เข้าสู่ทีมในทันทีและไม่ต้องรอให้ถึงช่วงจบฤดูกาลที่นักเตะรายนี้จะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์นั่นเพราะทางลิเวอร์พูลไม่ต้องการที่จะไปแข่งขันในเดี๋ยวนี้กับทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปทีมไหนทั้งนั้นนะครับและจากการพูดคุยในช่วงที่ผ่านมาก็ดูเหมือนว่าฟรองก์ เคสซี่ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกันแต่ถึงนั้นก็มีรายงานมาว่าลิเวอร์พูลมองว่าฟรองก์ เคสซี่อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการเป็นตัวสำรองของฟาบินโญหรือไม่ตัวของเขานั้นก็สามารถถอยลงมาต่ำเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาและเป็นเซนเตอร์แบ็คได้เช่นเดียวกันเพราะเขาเคยเล่นในตำแหน่งนี้มาแล้วสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับอตาลันตาและด้วยการที่ฟรองก์ เคสซี่เป็นนักเตะที่สามารถใช้งานได้หลากหลายตำแหน่งทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพของลิเวอร์พูลไปแบบเต็มๆ แรงกระตุ้นเยอะเจอร์เก้นคล็อปเชื่อซาลาห์จะเล่นฟุตบอลไปอีกนาน เจอร์เก้นคล็อปนะครับนายใหญ่ของลิเวอร์พูลเชื่อได้ว่าสภาพร่างกายอันยอดเยี่ยมและแรงกระตุ้นที่เหลือเฟือจะทำให้โมเมดซาลาห์ลูกทีมคนเก่งนั้นโลดแล่นบนเส้นทางลูกหนังไปได้อีกนาน ซาลาห์เพิ่งยิงประตูที่100ในศึกพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จโดยจะมีอายุครบ30 ปีในเดือนมิถุนายนปีหน้าซึ่งเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าดาวเตะรายนี้มีคุณสมบัติที่จะค้าแข้งในเกมระดับสูงไปอีกนานเหมือนกับลีโอเนลเมสซี่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย34 ปีเลยทีเดียว ผมไม่เคยถามเขาว่าต้องการเล่นฟุตบอลถึงอายุขนาดไหนหรอกนะครับแต่เขาก็มีคุณสมบัติครบเขามีรูปร่างคล้ายคลึงกับลีโอเนลเมสซี่ทั้งความสูงและน้ำหนักและนักเตะเหล่านี้ก็ยังคงมีโชคในเรื่องของการปราศจากอาการบาดเจ็บอีกด้วยเจเก้นคล็อปกล่าวพวกเขาอาจจะไม่หลีกเลี่ยงได้ทั้งหมดแต่พวกเขาสามารถกลับมาได้โดยไม่มีผลกระทบอะไรเพิ่มเติมนั่นคือสิ่งสำคัญมากคุณต้องอาศัยโชคด้วยและโมเองมีสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยม เขาดูแลร่างกายอย่างดีเขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ และผมแน่ใจว่าเขาเองก็ต้องการมีส่วนร่วมกับการเล่นอยู่เสมอโดยเมื่อมีโอกาสลงสนาม ไม่มีเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ควรทำแบบนั้นนั่นคือทัศนคติของเขาเลยซึ่งชัดเจนว่าคุณต้องการมันผมค่อนข้างแน่ใจว่านักเตะบางคนเลือกที่จะเลิกเล่นฟุตบอลเพราะพวกเขารู้สึกขาดแรงกระตุ้นพวกเขาจะบอกว่าผมอยากเป็นแบบนั้นผมอยากเป็นแบบนี้นะแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเลือกยุติการเลิกเล่นฟุตบอล แต่กโมมันไม่เห็นเลยเรื่องพวกนี้ว่าจะเกิดขึ้นกับโมซาลาห์ได้เพราะเขาเป็นคนที่มองหาความตื่นเต้นท้าทายอยู่ทุกวี่ทุกวันตลอดเส้นทางอาชีพ สื่อเปิดเผยคาริอุสเกือบได้ย้ายทีมแล้วเมื่อช่วงซัมเมอร์แต่ดันคุยค่าเหนื่อยไม่จบ The Athletic นะครับสื่อที่น่าเชื่อถือของอังกฤษก็ได้เปิดเผยว่าลอริส คาริอุสนั้นก็ได้รับข้อเสนอจาก FC Basel ทีมในลีกสวิตเซอร์แลนด์ให้ย้ายมาร่วมทีมด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นเพราะไม่สามารถบรรลุข้อตกลงในเรื่องของค่าเหนื่อยกับประตูชาวเยอรมันได้คาริอุสอยู่ในบัญชีส่วนเกินของลิเวอร์พูลมานับตั้งแต่เกมนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2018 แต่ที่ผ่านมานะครับก็ขายเขาไม่สำเร็จโดยเป็นการปล่อยยืมตัวให้กับเบซิตัสและยูนิโอนเบอร์ลินใช้งาน 3 ฤดูกาลหลังที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็พยายามผลักดันขายลอริส คาริอุสที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวออกจากทีมให้ได้และก็เกือบทำสำเร็จแล้วเมื่อมีข้อเสนอมาจากทีมบาเซลเข้ามาเป็นเงื่อนไขการยืมตัวซึ่งลิเวอร์พูลก็ประเมินแล้วว่ามันก็ดีกว่าแต่มีเงื่อนไขที่ว่าบาเซลจะต้องการเป็นผู้จ่ายค่าเหนื่อยในประตูรายนี้ แต่สุดท้ายการเจรจาค่าเหนื่อยของทั้งสองฝ่ายบาเซลและคาริอุสนั้นกลับไม่สามารถหาข้อสรุปกันได้เลยทำให้ดีลนี้ต้องล้มเลิกไปและคาริอุสก็ต้องอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปโดยทางนี้ในเดือนมกราคมคาริอุสสามารถเจรจาการย้ายทีมล่วงหน้ากับทีมนอกเกาะอังกฤษได้เลยนะครับโดยที่จะเป็นการย้ายทีมแบบที่ไม่มีค่าตัวหลังจบฤดูกาลเนื่องจากสัญญาของเขาถึงในเวลานั้นจะเหลือเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 16 กันยายนนะครับ